ปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ เราคำนึงถึงจุดนี้สูงสุดเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ณโอกาสนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์ระยองและอ่างทอง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คุณพิชยินเวชศาสตร์นะครับ กล่าววัตถุประสงค์การจัดงาน Press Conference New Normal กองประกวด Miss Grand ระยอง and อ่างทอง สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้คอนเซ็ปต์ See You See You ระยองครับ ขอเสียงตบมือครับผม
กราบเรียนท่านประธาน คุณไพโรจน์ ปิติพันธรักษ์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ แล้วก็ขอสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวัสดีน้องๆนางงาม พี่เลี้ยงนางงาม วันนี้เสียดายมาก ไม่สามารถเข้ามาชมการประกวดได้ค่ะ เพราะว่าเราจำกัดโซนแล้วก็จำกัดคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ วันนี้พูดไปก่อนแต่เราบันทึกเทปค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจที่อยู่ทั่วประเทศและทั่วโลกนะคะ ดิฉันนางสาวพิชยินเวชศาสตร์ค่ะ ผู้อำนวยการกองประกวด มิสแกรนด์ระยองอ่างทองค่ะ หรือเรียกว่าเก๋ก็ได้นะคะ ปีนี้เราได้รับเกียรติจากสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวค่ะ ที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพกับกองประกวด มิสแกรนด์ระยองอ่างทองค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะ ทางพี่ๆของสมาคมเล็งเห็นศักยภาพของเราค่ะ ที่จะสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวระหว่างอ่างทองและก็ระยอง ซึ่งทางรัฐบาลในปีนี้นะคะ ก็ได้ร่วมสนับสนุนเวที Miss Grand International ค่ะ ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะ เรามีการจัดประกวดสาวงามจากทั่วประเทศ ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าประเทศค่ะ ให้เข้ามาประกวดที่ประเทศไทย เพื่อมั่นใจว่าเรามีมาตรฐานมาตรการโควิดที่รัดกุมค่ะ แต่ณวันนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปค่ะ เราก็เลยมาจัดงานในวันนี้เป็นแบบ New Normal ค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศสวยๆนะคะ ของทะเลของชายหาดอ่าวไข่จังหวัดระยองนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็เป็นวิวพระอาทิตย์จะตกแล้วนะคะ ซึ่งเราเลือกจัดที่นี่เพราะว่ามีเป็นเป็นที่กลางแจ้งนะคะ แล้วก็สามารถเว้นระยะห่างในงาน แล้วก็จำกัดผู้เข้าชมนะคะ มีทีมงานแล้วก็นางงามไม่เกิน สี่สิบ ท่าน และนางงามของเราทุกคนนะคะ ได้รับการตรวจโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และใส่แมส ล้างมือมีจุดวัดแอลกอฮอล์ตลอดเวลาค่ะ และขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือ ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ และ Miss Grand Miss Grand ระยองอ่างทองนะคะสำหรับปีนี้เราไม่ใช่เวทีที่ประกวดนางงามอีกต่อไปค่ะ เรายังมีกิจกรรมจิตอาสานะคะ ซึ่งกองประกวดใหญ่เรามีโครงการเป็นโควิดต้องรักษาโดยกองประกวด Miss Grand ระยองอ่างทองค่ะ เราร่วมกับโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ ให้ให้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถช่วยคนที่ติดโควิด แต่ไม่สามารถเข้ารับการรักษาได้อย่างง่าย หรือว่าไม่มีสิทธิ์ในของรัฐบาลค่ะ ง่ายๆค่ะ มีแค่สองข้อเท่านั้น เป็นโควิด ได้รับผลตรวจโควิด โดยที่มีลายลักษณ์อักษรและติดต่อทางส่วนกลางแล้ว แต่ไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้ ให้ติดต่อมาทางองค์กร Miss Grand ค่ะ at Miss Grand เราจะช่วยคุณให้มีเตียงรักษาและรักษาฟรีตลอดโครงการค่ะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เราทำไปแล้วค่ะ สามารถมีเตียงให้ผู้ป่วย สองร้อยห้าสิบห้า เตียงค่ะ และนอกจากขอบคุณมากค่ะ เห็นได้ว่า Miss Grand ไม่ใช่แค่เวทีที่จะมีนางงามสวยๆนะคะ เรายังมีจิตอาสาในการช่วยเหลือสังคม และนางงามของเราทั้ง สิบเจ็ด ท่านตรงนี้นะคะ สามารถมีศักยภาพในการช่วยเหลือธุรกิจของท่านในยุคโควิด ที่ต้องใช้ Marketing ออนไลน์ค่ะ ทุกคนสามารถรีวิวสินค้าและสร้างช่องทางการมองเห็นให้กับธุรกิจของท่านได้ค่ะ ยังไงฝากเชียร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจน้องๆทั้ง สิบเจ็ด คนค่ะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ